จวดจวดจัดจ้าดวันนี้ต้องสีแดง เพราะว่าเป็นวันหยุดแต่เราจะไม่หยุดสวยนะคะ ไปเลย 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 วิ่ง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  วิ่ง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 วันนี้แดงแดงทุกอย่าง กางเกงในก็แดงวะ ฟังน้องมีย่าอยู่ ไปเลยออกกำลังกายไปเลยจวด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 สายย่อสายโยกโอ๊ยเดี๋ยวน้องมนตรีขึ้นยัง ไปเลยไปเลยนะคะ คนเราเราการที่เรา จะแก่หรือหนุ่มเราก็ต้องออกกำลังกาย เพราะว่า Vivi ชอบออกกำลังกายค่ะ ออกตั้งแต่เป็นสาวจนว่าแก่ป่านนี้ก็ยังต้องออกกำลังกาย เพราะว่าติดแล้วค่ะ ติดออกกำลังกายแต่ดีกว่าติดอย่างอื่นใช่ไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมสายย่อสายโยก สายโยกสายย่อ ไปไป วิ่ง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 หมุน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  เชเช เชออกให้จนเหงื่อออกซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้าย น้องมีย่า น้องสังเวียนกัน ไล่พี่สาวพี่ Vivi อย่าไป ฟังมีอย่าไปออกกำลังกายว่าซ่านก็ก็ก็เบิ่งแต่พวกเจ้าก็เลยบ่ได้ออกกำลังกาย ซ้าย ซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายศอกเข่าศอกเข่าศอกเข่า ออกกำลังกายไปเลยไปเลยวันนี้ทุกอย่างเป็นสีแดง ชอบออกกำลังกายค่ะ เพราะว่า ใครจะด่าว่าแก่แล้วมาออกกำลังกายก็ช่างฉันออกอยู่บ้านฉัน ขนาดสามีกับลูกกับบ่ด่าอย่ามาด่าเด้อศูนย์เด้ ศูนย์บ่คือหนึ่งเด้อ หกสิบเอ็ดยังแจ๋ว แจ๋วเพราะว่าเราสบายสุขภาพเราดีเรา สุขภาพเราดี โอ๊ยฝรั่งยังบอกว่า ไม่เหมือนคนอายุหกสิบเอ็ดพนะพนะเอ้ย ฝรั่งยังชม แล้วคนไทยด้วยกันก็ ก็ต้องชมสิคะ สิคะสิคะ หมุนไปซ้ายขวาซ้าย หมุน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  หมุนหมุนหมุน อุ๊ยวันนี้ทุกอย่างแดงหมดกางเกงในก็สีแดง เพราะว่าเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ เดี๋ยวใส่แว่นแดงก่อนไปวิ่งก่อน จะไปวิ่งใส่แว่นแดง ไปเลยไปเลยไปเลย no สน no care ค่ะ เพราะว่าเรา ชอบ ไปเลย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  ไป บิดให้เอวขาดไปเลยกิน บิดไปเลยบิดไปเลย บิดให้เอวเอวคอด ทำตามนะคะใครชอบท่าไหนก็ทำตาม ท่านี้ท่ายกก้นนะคะชุบ ยกก้นใครอยากก้นสวยยกมือขึ้น คือใส่เสื้อแดงอ้าวก็มื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ต้องสีแดง ทำยี่สิบครั้งนะคะอันนี้ท่ายกก้น นมกับก้น ใครอยากมีนมก็ตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้นนวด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  เห็นไหม ถ้าเรามี ถ้าเราก้นงอนเราก็ใส่กางเกง ยีนใส่กับอะไรก็สวยใช่ไหม ไปเลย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  ไปเลยที่จะ ออกกำลังกายอยู่บ้านเราไม่ได้ต้องไปเสียเงินฟิตเนส fit and firm fit and firm fit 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 and firm burn วิ่งก็วิ่งอยู่บ้านเรา ถอยหลังถอยหลังถอยหลังวิ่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 ง ไปเลยใส่ย่อใส่โยกใส่ย่อ ไป แว่นตาก็แดงไปแล้วทำแล้ว ทำแล้วนะคะยืนขาเดียว ไปเลยไปเลยไปเลย ทำตามชอบออกกำลังกายค่ะเพื่อน love love ใครรักสุขภาพต้องออกกำลังกายคุยแข่งกับน้องมิย่าแล้วนะ เสียงแจ้วแจ้ว ถ้าใส่แว่นน้อง ทำเลยนะคะ ดื่มน้ำเห็นไหมเราออกกำลังกายอยู่บ้านเหงื่อเหงื่อออกเราต้องรีดไขมันออก